โอเคโอเค
ค่ะ
<laughs> กราบสาธุท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็ครุจิตอาสา หมู่มิตรดีทุกท่านนะคะ ก็ขออนุญาตอ่านนะคะ สายตาเริ่มยาวละ <laughs> วันนี้ก็จะมาพูดถึงความกังวลหวั่นไหว
แนะนำตัวนิดนึงก่อนค่ะ
อ๋อ <laughs> ชื่อ Sukhon Silapabwornlert ค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นแม่บ้านนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องความกังวลหวั่นไหว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต่อสู้อย่างไรและได้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ มีอริยศีลจากการลดความกลัว โดยเพิ่มความกล้าได้ โดยเมื่อก่อนไม่ชอบดื่มน้ำผักผลไม้ปั่น เพราะรู้สึกไม่อร่อย ฝืดคอ หวานไป ทั้งๆที่เราก็ได้เลือกผลไม้เองให้กับแม่ค้านะคะ เพื่อไปทำการปั่น แต่ทำไมเนาะไม่ไล่ดั่งใจ เลยเป็นเหตุให้เราไม่กล้าจะปั่นน้ำผลไม้ดื่มเอง เพราะกลัวไม่อร่อยนั่นเอง จะเสียของ เสียเงิน ดื่มไม่ได้อีก แต่เมื่อเราคิดหลอกกิเลสว่ากล้าที่จะคิดให้พ้นทุกข์ เพราะคิดกลัวเคยคิดแล้วเราก็ต้องมีความยุติธรรม โดยต้องคิดกล้าด้วยการเผชิญกับความไม่ได้ดั่งใจ กล้าที่จะยอมเสียที่สำคัญ กล้าที่จะลงมือทำให้ได้ ไม่หนี ถ้าไม่อร่อย ฝืดคอก็ตาม ยินดีให้ได้ เราได้ดื่มสิ่งที่มีคุณค่าแล้วนะ เป็นพลังชีวิต เหมือนที่ท่านอาจารย์บอกนะคะว่า เอ่อ พลังชีวิตเรา เราต้องสะสม เราอยากเป็นอะไร เราก็ต้องสะสม อยากเป็นโรค เราก็จะต้องสะสมโรค อยากมีพลังชีวิต อยากให้เซลล์กล้ามเนื้อ เซลล์เม็ดเลือดขาว เส้นเอ็น ลมปราณในร่างกายเราแข็งแรง เราก็ต้องมั่นใจแล้วว่าเราต้องกล้าและยินดีกับสิ่งที่เราจะทำ ซึ่งมันอาจจะเกิดไม่อร่อย ฝืดคอได้ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเมื่อใจเราคิดเช่นนี้ พอได้ลองดื่มน้ำผลไม้ปั่นที่เราได้ปั่นเองเลือกเองทำเองกับมือแล้วเนี่ย รู้สึกว่าสดชื่นไม่ฝืดคอแล้วอร่อย นี่แหละค่ะ คืออานิสงส์ของความกล้า ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ได้รับจริงๆนะคะ สาธุค่ะ เจริญธรรมค่ะ
ตรงนี้อยากบอกคนสุคุณสุคนนิดนึงค่ะ ความอร่อยอยู่ที่คุณประโยชน์ค่ะ
ค่ะ
น้ำปั่นผลน้ำผักปั่นของนกเนี่ยแม้แต่เอ่อมะเขือเปราะที่ต้นเองพับเจอก็จะเก็บใส่ในน้ำปั่นเหมือนกันค่ะ
<laughs>
เพราะว่ามองว่ามันมีประโยชน์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะความอร่อยอยู่ที่ใจจริงๆแบบพี่นกพูดนะคะ
สาธุค่ะ
นิดหน่อยเคยทานมะเขือเทศแล้วไม่อร่อยเพราะมะเขือเทศเนี่ยมันดูเอ่อ คือถ้าทานสดเนี่ยรับไม่ได้เลยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ แต่พอมามารู้ประโยชน์ คือมารู้ว่าถ้าเราทานสดเขาจะได้ประโยชน์นะ จิตที่รู้ประโยชน์ตอนนี้น่ะ ทานมะเขือเทศอร่อย คือมะเขือเทศเขาก็เหมือนเดิมของเขาอะนะคะ แต่จิตเราที่เปลี่ยนไปเนี่ยทำให้เราทานได้ด้วยความอร่อย คำว่าอร่อยที่ประโยชน์ จึงชัดเจนในตัวเองเหมือนกันค่ะ ถ้าเห็นประโยชน์แล้วมันจะอร่อยในสิ่งนั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สาธุ ขอบคุณค่ะ
อ่า ท่านต่อไปคุณ